ใครตามมาจาก TikTok นะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดปุ่มแล้ว เปิดปุ่มแล้วก็สอนตั้งเป้าแดงนะ ผมเรียกว่าตั้งเป้าแดงนะ คือตั้งใส่ศัตรูแล้วก็งัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปุ่มด้วยนะครับ วันนี้เปิดปุ่มเลย ปุ่มผมก็จะมี ปุ่มนี้นะครับ ประมาณนี้นะ จะเปิดเพิ่มให้เพิ่มแสงให้นะ ก็นี่ครับ หลักๆก็มีผมถูกทำประมาณนี้นะ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ คือการ เล่น คือการยิงเป้าแดงนะครับ ให้ทุกคนนำ เป้าไปวางใส่ศัตรูเลยนะครับ วางเข้าเป้าแดงเลยนะครับ แล้วก็ ยิงพร้อมสับนะครับ ยิงพร้อมสับประมาณ ยิงแล้วก็สับนะครับ ยิงแล้วก็สับ อันนี้ผมจะสอนละเอียดเลยนะครับ แรกๆเราก็ต้องมาฝึกซ้อมแบบว่า ยิงงัดขึ้นแล้วก็สับนะครับ แรกๆเอาแรกๆเลยก็ได้ ยิงสับก็ได้ครับ ยิงสับ ยิงสับ ยิงสับเรื่อยๆกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าคนชำนาญนะครับ ใครที่ชำนาญแล้วก็ฝึกยิงแบบงัดครับ คือ งัดขึ้นพร้อมสับ งัดขึ้นพร้อมสับ ประมาณนี้นะครับ ชำนาญแล้วก็งัดขึ้นพร้อมสับนะครับ ใครที่ชำนาญเก่งแล้วครับ ชำนาญแล้วก็ มาลองฝึกปุ่มแบบ ไม่ได้ฝึกปุ่มเลย ฝึกยิงครับ เข้าโซนแบบนี้เลยครับ เข้าโซนมาแล้วก็ฝึกเลย วิธีวางเป้าให้พยายามวางที่แถวหน้าอกนะครับ หน้าอกนี่ดีมากครับ คือยังไงก็จะโอกาสเข้าหัวมาจะมากครับ หน้าอก ประมาณกระตุกขึ้นไปนะครับ ลากขึ้นเฉยๆครับ วางหน้าอกครับ ประมาณนี้ครับ ใครที่ถนัด แบบลากตัว J นะครับ แนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เอาวางประมาณนี้นะครับ มันจะโดนหัวพอดีนะครับ คือให้ขึ้นเป้าแดงแล้วก็ลากครับ ประมาณนี้ครับ นะใครถนัดตัว J นะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะดึงเข้าศัตรู ถ้าใครที่ถนัดตัว L คือลากกลับเป็นตัว J ก็ได้นะครับ เหมือนกันครับ แล้วก็ความชำนาญความถนัดของคนเลยนะครับ นั่นนะครับ สำหรับผมผมจะได้ทั้งตัว J แล้วก็ L แล้วก็ลากตรงๆนะครับ งัดขึ้นเฉยๆนะครับ คือแนะนำนะครับ คือวิธีแนะนำสำหรับผมนะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ว่าใครเล่นแบบไหนนะครับ คือของผมอะ จังหวะจูบๆเนี่ยผมจะลากกลับเป็นตัว L นะครับ ประมาณตัว L นะ ประมาณนี้ครับ ผมจะถนัดมาก มันจะเข้าง่ายเวลาแบบนี้ครับ เวลาว่าเรากระโดดแล้วก็งัดขึ้นประมาณ ตั้งเป้ายิงนะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะยิงง่ายนะครับ ถ้าเราตั้งเป้านะ เนี่ยครับ แทบจะไม่พลาดนะครับ ได้ทุกปืนนะครับ เดี๋ยวลองซองก็ได้ครับ ได้ทุกปืนนะครับ ทุกปืนนี่คือหมายถึงปืนที่ล็อกเป้านะครับ ไม่ใช่สไนแล้วก็ปืนที่ไม่ล็อกเป้าอะไรพวกนั้นมันไม่เกี่ยวกันนะครับ เคียวหาซองไม่เจอวันนี้ ตั้งเป้าได้ทุกปืนนะครับ นะครับ ก็ ลากขึ้นแรงๆก็ได้ครับ ตัว J ก็ได้ ตัว L ก็ได้ ลากขึ้นตรงๆแล้วค่อยสับก็ได้ครับ ได้หมดครับ โดนทุกดอกครับ ใครตั้งเป้าเก่งๆก็จะโดนทุกเม็ดครับ เนี่ย ปืนนี้ก็โดนนะ อะไรครับ เป้ามันบานนะครับ ปืนวันนี้ต้องใกล้ๆหน่อย มาเลยนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่าต้องเบสิกง่ายๆ คือการยิงแล้วก็สับครับ งัดขึ้นแล้วก็สับ ยิงงัดขึ้นสับ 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 เรื่อยๆครับ ฝึกเรื่อยๆครับ การฝึกเท่านั้นครับทำให้เราเก่งครับ การที่เราเล่นมาก ฝึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเก่งขึ้นครับ ก็เดี๋ยวจะไปสอนแบบว่าแบบภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งแล้วก็จะสอน ว่าวิธีลากแบบควรจะลากยังไง แต่อันนี้วิธีนี้ผมว่าง่ายนะ ง่ายสำหรับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คนอื่นบอกว่ายากก็ฝึกครับ ต้องฝึกครับ หัดวางเป้าอย่างนี้ครับ ฝึก โอเคครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าความรู้ผมก็ มีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการเล่นการอะไรก็ แตกต่างนะครับ แต่ผมก็มาสอนวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ มาต่อกันนะครับ การที่ลากเป้าแดงนะครับ มันมี2อย่างที่ควรที่จะเป็นนะครับ คือการ ยิงแล้วก็สับนะครับ ยิงแล้วก็สับ ที่เหมือนตามคลิปเลยนะครับ ตามที่สับนะครับ คือ วิธีลากนะครับ มันจะมีลากอยู่ประมาณ3แบบนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แบบที่1คือง่ายๆ คือเบสิกเลยคือลากเฉยๆครับ ลากตรงๆขึ้นแบบนี้นะครับ ลากขึ้นแบบตรงๆเฉยๆนะครับ ลากขึ้นตรงๆแล้วก็สับ มันจะโดนหัวนะครับเหมือนตามคลิปเลยนะครับแล้วก็แบบที่2ก็คือ การลากตัว J นะครับตัว J ก็จะลากประมาณแบบ อย่างนี้นะครับตัว J นะครับ ทุกคนเห็นภาพนะครับเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ออก คือประมาณนี้นะครับประมาณนี้โค้งประมาณนี้นะครับ ตามปุ่มยิงแล้วนะครับประมาณนี้ครับตัว J ก็จะลากขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับ เป้าเราก็ จะขยับมาหน่อยนึงนะครับ ขยับมาทางซ้ายหน่อยนึงแล้วก็ลากครับคือให้มันขึ้นสีแดงแล้วก็ลากนะครับ ลากนี่คืออยู่ระดับความแรงของแต่ละคนนะครับใครปรับ DPI มากก็ลาก แบบเบาๆก็ขึ้นหัวแล้วถ้าใคร แบบปรับ DPI หรือไม่ได้ปรับเลยก็ต้อง ดูว่าความแรงความลากแต่ละคนมันแตกต่างกันนะครับต้องฝึกนะครับอยู่การฝึกแล้วก็ให้ชินปุ่มตัวเองนะครับ แล้วก็ตัว L นะครับตัว L ผมจะลากประมาณเหมือนตัว J นะครับแต่ผมจะลากประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวนะสวยๆประมาณนี้นะครับ ก็จะโค้งประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ลากประมาณนี้ขึ้นครับ แต่อันนี้ผมจะเอาวางเป้าไว้ตรงจุดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณจุดนี้ คือวางไว้ทางนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับลากขึ้น งัดขึ้นเฉยๆงัดขึ้นแล้วก็สับ ถ้าใครส่วนมากถ้าใครงัดไม่ติดเลยนะครับงัดไม่ติดเลยก็ งัดขึ้นเฉยๆไม่ติดก็แนะนำให้ดึงลงหน่อยนึงนะครับประมาณแบบ ดึง ยังไงวะคือประมาณนี้คือ ดึงลงมาหน่อยนึงแล้วก็ส่วนลากขึ้นไปประมาณนี้โอ้ยยังไงวะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง ดึงมาหน่อยนึงนะครับดึงมาหน่อยนึงเสร็จแล้วก็งัดขึ้นส่วนขึ้นเหมือนเดิมครับ ประมาณแบบเหมือนเราจะ ลากลงมาหน่อยนึงคือลากขึ้นลากลงก็ประมาณก็ได้นะครับคือลากลงมาหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัว J นะครับคือลากลง ยังไงวะลากลงแล้วก็ลากขึ้นประมาณนี้นะครับ นึกภาพนะครับนึกภาพตามนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็จะโดนหัวนะครับ เหมือนตามที่ผมคลิปอธิบายเลยครับอันนี้ผม ทำให้ผู้ชมดูแบบว่า เข้าใจขึ้นอีกนะครับ ก็ คลิปก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ผมจะสอน อะไรดี ตั้ง iWall หรือว่าเปิด ปุ่มสอนปุ่มสอนตั้งปุ่มหรือว่าสอน เล่นปุ่มผมหรืออะไรดี ถ้า FC คนไหนอยากให้ผมทำอะไรก็เมนใต้คอมเมนต์ได้เลยครับใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ